ห้าสี่ห้าหก
สวัสดีครับ เมนูมื้อนี้ เมนูแลงนี้ตำเครื่องอีกแล้ว
อ๋อโห
อ๋อ ฟง
โดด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 
เฮ็ดหยังมื้อนี้เรา
ผัดเผ็ดกบ
ผัดเผ็ดกบครับ เบิ่งใกล้ไว้ ฟงใส่ตา
ซื้อรองเท้าคู่ละหมื่นสี่ ซื้อกระป๋องไปนะเป็น สามแสน มองเมียแล้วเศร้าเลย
ครับผม ตอนนี้ก็ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับ อ่า บาวบาดไฟก็ดับเดี๋ยวใช้ไฟหม้อแบตเอา อันนี้คือ คือกบครับ สองตัวบ่นี้แม่ กบสองตัวครับกบ
ต้องตัวโล
กบติดรอบเนี่ย ตอนกลางคืนครับ ติดมื้อเช้านี่ ตัวหนึ่ง ฟุกซื่อๆดอก
พวกไม่ได้กินเนี่ย
อืมบ่ฟุกบ่ได้กินเลยล่ะ
เดี๋ยวเมื่อวานเดี๋ยวเขาไปเอาอันนั้นเขาเอาถุงไปดำ เอาอันกบอยู่ในทัว
ทอใส่เดี๋ยวนี้
รถเลี้ยงสยางรถเนาะเลี้ยงกบ
ผู้ใด
ต้องบี
โอ้โห นี่ครับ กินผัดเผ็ดกบแล้วเดี๋ยวสิได้ลงไป ใส่ บังลั่นครับ ผักอย่างเดียวเลย เครื่องมีหยัง
ใบยี่หร่า
มีเครื่องดับคาวครับ ใบยี่หร่า ใบบักกูด
พริกแกงมาดิป้า
ตำปลาแดกตัวหั่นน่ะ พริกแกงเร็ว โอ้
โอ้เดี๋ยวเพิ่งวัน
มามีหันเด้มีอยู่ตัวเห็นมา
เดี๋ยวเพิ่งวันพริกแกงเนาะ
มีได้เหรอพี่แกงมีหันเด้เดี๋ยว
นะครับ
อันประมัด
ในตู้เย็นก็ยังอยู่พี่แกง
ตอนนี้เอาเครื่อง
ว่ามันเดือดปวด
เครื่องลงนะครับ ตอนนี้ เครื่องดับคาว
เดี๋ยวเล็กน้อยกินด้วย
นี่นี่พี่แกง
แม่นบ่
อืมอันนั้น
ว่าตำปลาแดกดอก อันนี้พริกผงบ่ใส่ดอกมันสิเผ็ด
บ่ พริกแกงบ่นี่
อืม
ห่วยจักแล้ว โอ้ วันตำปลาแดก <laughs> ลงแต่เครื่องดับคาวก็หอมพอแห้งนะครับ ฝีมือบาวบาทครับ <coughs>
เนี่ยสมอ
ครับตามด้วย กบครับ มื้อนี้เมนูผัดเผ็ดครับมื้อนี้ โอ้ เฮ้ยโอ้ โอ้เห็นยังวะ ถ้าบ่จามนี่แสดงว่าบ่แม่นของแท้มัน ครับโอ้ เกือบเต็มหม้อเลยครับ ซ้ำผัดหนูมื้อนั้นเลย แต่ว่านี่กบ กบใหญ่สองตัวครับ
โอ้ยกบบ่มีตับ
กบน่ะมีตับ หนูบ่มีดีนี่เชื่ออยู่ โอ้ถอยมันบ่ไหวละ จาม
กบอิหยังคือบ่มีหนัง
จัก ว่าเราเอาไปทอดกินบ่แม่นางกบไปใส่ ฮะ
โอ
ทิ่มโอ้ข้องแซ่บแม่ทิ่มเฉย โอ้
โอ้ยเขาอันฟาดปวดซ้ายสิ
กินกบ
รู้ว่าเอาไว้ถ้าทอดที่ซั่นดอก
ตัวใหญ่ นี่เอ้ยเห็นใส่
อืมบ่เอา
โอ้ โอ้หอมแล้วครับบาดนี้ เตะดังขนาดได้กินเลย
โอ้ยอย่าลมเด้อ
อื้อหือ อ่า
บ่ได้คิดอยู่อย่างบ่ได้กิน
โอ้ โอ้
ได้ปิดเลยนะ
มา น่าถูกจะตอนไงวูด
ตอนนี้ไงก็มันใส่นั่น
โอ้ รุ่นค่าเขียวเลยเหรอ
ฟักแหลกๆแหม
โอ้ยกระดูกมันแข็งพอ
คือบ่รอเอาแต่เนี่ยจัง
<laughs>
เที่ยวหน้าเห็น
โอ้
เป็นตัวแล้วมาเฮ็ดเอาดอก
โอ้ยเป็นตัวพัดเป็นตัวแล้วเนาะ
ตามนะครับ ตอนนี้ สีกำลังเป็นตาแซ่บครับเหลือ
หนึ่งแหม
เหลืออย่างสุดท้ายครับท้ายมันสุกแล้วก็ ใส่ใบ ยี่หร่า ดี
พุ่นไปเบิ่งต้นอยู่พุ่นหน้าบ้าน
ภาษาไทยมันเอิ้นหยัง ใบยี่หร่านี่ก็ยี่หร่าคือกันแม่นบ่ เด้บักแข้งแหม เอาไว้ขายแม่นบ่นี่
ใส่เด้เนาะ ถ้าบ่ใส่เด้แม่
มัด
มันก็ขมตัวเนาะบ่ความดิ
ก็บ่
โอ้มัดไว้นี่เอาไว้ขายแม่นบ่นี่ โอ้แพงไว้ขายครับบ่ใส่
ใช่ก็เป็นออมทันทีแล้วแหละ โอ้ ใช่กะละมัง
ล้างเออไว้
ลาบนกแหมลาบก่อนบ่ได้ถ่ายซ้ำ
โอ้ย
ลาบ
เบิด
ลาบก้อนเดียวขวางก็นั่งกินอยู่ก็แทนที่จะง่าย
ลืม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 ถ่าย
เบิดลูกปืนเปียหนึ่งบ่ได้ล่ะ
<laughs> บอลมันเก็บไปหลายอยู่ <laughs> จุดส่องหอยเนาะ
หิน หินโหกนึงอยู่ระเบิดเนาะ น้ำสุกเลย
ครับขั้นตอนรองสุดท้ายครับ ใส่ใบยี่หร่า เพิ่มความหอมเพิ่มความแซ่บครับ น้ำปลาหน่อย
อันนี้เบิดหนึ่งเบิด
ผงชูรสซองหนึ่งก็พอ
เบิดนี้เลย อายิโนโมโตะนี่เบิดนี้เลย
อืม
<laughs> ใส่จนขาว
หน่อยเดียวนะเม็ดใหญ่เนาะ
<laughs> บ่
ไม่ใส่หลายแล้วของแท้อยู่
ของแท้ต้องอยู่บ้านต้องเป็นแป้ง ของแท้เด้ เอา
เดือยัง
บ่ใส่
อืมน้ำตาลเยอะจักหน่อย น้ำตาลซอสหอยน้ำปลาผงชูรสครับส่ำนี้พอครับน้ำปลาแดกบ่ต้อง
ใส่ปลาแดกก็เป็นอ้อมเลยเว้ย
อืม แต่น้ำอยู่นี่กูว่าบ่แม่นผัดเผ็ดแล้วนี่
ซุโม
ใส่พริกแกง อย่างเด็กน้อยกินน้ำบ่ได้หยังวะ
อืม
อืม
อุ้ย
อ้าว
ตายครับ
อู้หอมขนาดเลยวะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ จิ้มบัดนี้
เสียบบ่เสียบตาทิ่ม
ซุโมเป็นบ้าอย่างนี้
เออ จางบักสัง เฮ้ย ตั้งโลกคลางโลก จาง
จางบ่
โอ้นี่ดิ หาบ่เห็นโอ้ลืมลืมลืม
มันสิน้ำปลาใส่ตั้งหลายแล้วเราแต่สิมาใส่รสดี
คิดพอเดี๋ยวเห็น โอ้ลาด เผ็ดมาก
โอ้หอมแล้วหอมแล้ว
ผัดพริกแห้งแม่มค่อย พริกสุกบ่
โอ้หอมเลยวะ
โอ้ยบ่ใส่พริกแกง
มันย้านมันกินบ่ได้
อ๋อมันมาเป็น
ครับตอนนี้ก็
ตำปลาแดกเจ้าเนาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เทเลยเออละ
เหลือตับผู้ใดว่ากบบ่มีตับ
อ๋อผู้เฒ่าเพิ่นว่ากบบ่มีตับ เขาเจ้าตั๋วกินเนาะ มันก็บ่มีตั่วเขาเจ้ากินก่อน เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ไปย่าง
บ่กินข้าวเย็น
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับอาหารแลงมื้อนี้ครับ ผัดเผ็ดเนื้อแม่นบ่
ผัดพริกเนื้อ
เออผัดพริกเนื้อฝีมือแม่ครับ กับ คั่วกุ้งครับ อันนั้นแม่นหยังอันนั้น
ก้อยหอย
มีก้อยหอยครับ กับเมนูรสเด็ดมื้อนี้ครับ ผัดเผ็ดกบ ใส่คำใหญ่เด้อ
ถ่ายไปถ่ายไป
<laughs> กินกับข้าวเจ้าครับมื้อนี้ข้าวเจ้าร้อนร้อน
ถ่ายไปถ่ายไป บ่ต้องฟ้าวครับถ่ายไป
<laughs> โอ้ ครับผม
บักแข่งจมมาจะฟ้องปลูกเลย มาเป็นยังไง มา
อืม
โฆษณาเป็นโฆษณา
โฆษณาหลาย
อืม ตามถึงแบบ ว่า อืม
ตัวน้อยๆง่ายยิ่งขาขั้นเลย
มันเสียบ
แซ่บ
โอ้โห แข็ง
จักแม่นอยู่ว่าจักหัวหัว
หัวหอย หัวหัวหอยเลยวะ
ที่หาดมันอยู่อั่นเมืองทอง
ธนาทิพย์
เป็นหยังบักหลาย
กลับมาที่ธนบูรณ์ครับเพียงแก้ วางไม่แม่นครับลูกนี้วางไม่เข้าเท้า มีโชคง่ายๆ อดิศรครับ มายาวโต้เร็วทันทีครับไปที่ว่างอีกแล้ว
อิหยัง อิหยัง
กิติพงศ์คืนกลับมา เติมขึ้นมา
บ่แซ่บเนาะ
โดยอดิศรกดไปที่อายามะ
บ่กิน
ดูปิดเท้าได้ครับอดิศร ศิวกรบ้าง ศิวกรเนี่ยก็ลุยเองได้ไม่ผ่านชัยวัฒน์
กล่องเป็นห่อพักก็กินดีบักแตง
แล้วโดนตัดได้ผู้ตัดสินยังไม่เป่าครับ
ตอนนี้บักตาหมูใส่บักเขือใส่ซื่อๆมัน
ยังให้โอกาสอยู่ธีรศิลป์ ดีมาขวางชนาทิพย์กระชากมาแล้วด้านไกล
ใส่บักแตง แตงมาผักไตห่อ
รออยู่คริสตันซิวา เซฟแล้ว จะจบ
อืม
คว้าไว้ได้ครับรัตนัย ไม่ยอมปล่อย